สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์หนูอิง
คุณ
ชื่อคุณอะไรคะ
อะไรนะคะ
ชื่ออิงค่ะ
คุณอิงเนาะโอเคเราเคยคุยกันหรือยังคะ
อิงอ่า เคยคุยกันหรือยัง
เคยคุยแล้วค่ะ แล้วก็สวดครบแล้วด้วย 14 วันเลย
อ๋อ โอเคอนุโมทนาเอารูปส่งรูปให้อาจารย์หน่อยค่ะ
รูปส่งมาให้หน่อยแชท
ในแชทเฟซค่ะ
มาแล้ว อ๋อโอเค โอเคจำได้ อ่าตอนนี้สะดวก นั่งสมาธิไหมคะอาจารย์บอกมีเจ้ากรรมกี่คนเนาะ
สะดวกค่ะ
โอเคบอกเขาว่าขอให้บุญกุศลที่ทำอะค่ะส่งให้เจ้ากรรมเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะส่งให้เลยอะค่ะอุ้ยสวด14 วันเลยแสดงว่ารออาจารย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือสองก็มีอยู่2 คืนนะคะ ที่แบบว่ามันเลยเที่ยงคืนมา2 คืน แต่ว่า7 วันแรกอ่ะคือไป
อ๋อ อ๋อดีค่ะไม่เป็นไรเนาะอันนี้เขาโอเคแล้วงั้นเดี๋ยวมาส่งพร้อมกันเลยนะคะ
ความตั้งใจเนาะ
ใช่
ก็ให้นั่งสมาธิแล้วก็ส่งพลังบุญให้อะค่ะเจ้ากรรมเนาะเดี๋ยวอาจารย์ส่ง
อืม ใช่อาจารย์ส่งเต็งอาจารย์บอกเตงมีเจ้ากรรมกี่คนนะคะสามไหม
ค่ะ
สามเนาะ
สองคนค่ะมีเรียกว่ามีผู้หญิงหน้าขาวๆแล้วก็ผมยาวเหมือนโจออนเลยค่ะตาตี๋ๆแล้วก็อีกคนนึงก็ผู้ชายวันที่5
สองเนาะ มี อ่า อ่า อ่า
2 คน
อ่าโอเคแล้วรู้สึกโล่งไหมคะรู้สึกโล่งไหม
ที่หนูค่ะที่ ดีค่ะเหมือนหนูอ่ะเคยตอนที่หนูนั่งสมาธิเยอะๆแล้วก็ส่งให้เจ้ากรรมนายเวรเรื่องความรักที่จะเมียนะแล้วก็ก่อนหน้าที่โทรหาอาจารย์อ่ะก็คือหนูอ่ะเคยฝัน
อ่า ค่ะ
เห็นที่หนูเคยบอกค่ะก็คือมีผู้หญิงตัวขาวมากแบบว่าเป็นผีจูออนค่ะตัวผีเลยแล้วก็หน้าไม่ค่อยเห็นอ่ะ หน้าไม่ค่อยเห็นเห็นแค่ตาเขาตีๆแล้วก็
อ่า ใช่
ชุดอะค่ะใส่สบายสีแดงแล้วก็กางเกงกระเบนสีแดงใส่เครื่องเหมือนกับคุณนางผู้หญิงเก่าๆค่ะแบบเหมือนกับเมียหลวงอะไรเงี้ยแล้วก็ทำผมแบบคนสมัยก่อนที่แบบผมสั้นแล้วแบบหวีไปหลังค่ะแล้วก็เห็นแค่ตาค่ะหน้าขาวตัวขาวซีดเลยมันตกมาถีบมาสอบหนูโดยเฉพาะศอกอะถีบถีบถีบแล้วหนูก็เจ็บหนูก็เจ็บหนูก็ยังไม่ทำอะไรเงี้ยแต่หนูไม่ไหวแล้วตอนนั้นหนูฝันหนูไปปฏิบัติธรรมที่วัดแล้วหนูก็พาผมตัดแค่สองคำแล้วก็หันหลังแล้วศอกกลับแล้วเขาก็เดินตามมากลางห้องหนูจะหนีเขาอะแล้วเดินตามมาตบหนูอีกกลางห้องแล้วเขาก็มาดักหน้าหนูเขาบอกว่ามึงมาแย่งผัวกูทำไมแล้วหนูก็ตกใจตื่นแล้วหนูก็บอกน้องข้างๆว่าน้องจ๋าน้องจ๋าพี่ฝันร้ายพี่ฝันร้ายฝันร้ายให้กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่าอ่า อืม เมียน้อยเมียหลวง อืม แล้วเป็นไงแล้วตอนนี้รู้สึกโล่งไหมคะดีขึ้นไหมไปแล้วไปหมดแล้วไปหมดแล้วค่ะเพราะเขาเห็นความตั้งใจของเราเนาะที่ทำให้เขาอะค่ะ
ประมาณนั้น รู้สึกโล่ง ดีดีมาก
ไปหมดเลย
ค่ะเพราะว่าหนูอะทำงานเข้ากะค่ะก็คือหนูไม่มีเวลาเลยบางทีก็หลังเลิกงาน4 ทุ่มเนี่ยค่ะเพิ่งเลิกงานแล้วโทรหาอาจารย์เลยอยู่ที่ทำงานอยู่เลยบางทีก็
อื มโมทนา
เข้างานบ่ายโมงเลิก4 ทุ่มบางทีก็เข้าตี 4เลิกบ่ายโมงอะไรเงี้ยค่ะก็แบบแต่ละวันก็เช้าบ้างทำไหว้เช้าบ้างออกมาเย็นบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่วันแต่ว่าพยายามก่อนเที่ยงคืนแต่มันจะมี2
ความตั้งใจเนาะ
วันที่หนูบอกว่าเลยเที่ยงคืนไปประมาณ10-15 นาทีก็มีเหมือนกัน
อืมโอเคคุรุเตงดุมากเลยนะเนี่ย พระแม่กาลีเลยนะเนี่ยเป็นพระแม่กาลีอะค่ะรู้จักไหมพระแม่อุมาภาคดุอะค่ะภาคพระแม่กาลีอะ
ใช่ค่ะ โอ๊ย โอ๊ยขนลุก
เต็งภาคนั้นอะ
จริงๆหนูจริงๆหนูนับถือพระแม่ลักษมีนะแต่ว่าไม่ได้นับถือขนาดนั้นแต่แบบหนูเคยไปขอพรว่าให้หนูอะลืมแฟนเก่าได้ว่าหนูเจ็บไม่ไหวแล้ว
อ่ะ ค่ะ อ่า
หนูมีเซนส์นะคะเป็นคนที่แบบมีเซนส์ว่าแบบเขาทำไอ้นี่นี่นี่อยู่แล้วมันก็เป็นความจริงอะไรเงี้ยแล้วแบบมันเจ็บว่าพอมันรู้ว่าทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อืม ใช่ เตงมีพระแม่คือพระแม่ลักษมีก็มีค่ะแต่รู้สึกพระแม่กาลีเด่นกว่า
เด่นกว่า
<laughs> ดุ
ปางดุ
ถ้าเราดุนี่ดุนะคือแบบคือค่อนข้างเขาเรียกอะไรอ่ะพิชิตมารใช่ใช่สวยคมแบบนั้นค่ะเป็นองค์พระแม่เนาะแล้วก็มี
สวยคม สวยคม
พระพิฆเนศท่านก็อยู่ด้วยแล้วก็
อืมใช่
พญานาคนับถือไหมเนาะเห็นพญานาคสายเขียว
พญานาคหนูไม่ได้นับถือค่ะหนูนับถือพญาครุฑ
เอาพญาครุฑด้วย
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดชอบอะชอบมังกรค่ะชอบมังกรมากๆ
โอเค เห็นประมาณนั้นเพราะเมื่อกี้เห็นอะไรนะไปทางนู้นเนาะต่างเห็นหุ่นยนต์เห็นอะไรพวกเนี้ย
ที่ว่าครั้งก่อนอาจารย์จะบอกว่าอะไรนะ twin flame กับ soulmate อยู่ต่างดาวหมดเลยเขาช่วยเหลือเรา
ใช่ ถูก
คนไหนที่ไม่ดีอ่ะเขาจะปัดออกหมดเลยแต่ว่าหนูเจ็บไม่ไหวแล้วตอนนี้ถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนิดเดียว
ใช่ค่ะ ไม่นิดหรอกเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวพอเจ้ากรรมไปค่ะเราจะมีคู่เข้ามานะบอกเลยว่ามีคู่แต่ระวัง
แต่ ค่ะ
karmic จะเข้ามา2คนถึงจะเจอคู่อีกคนหนึ่งที่เป็นคู่แท้ค่ะอาจารย์บอกเราหรือยังเนาะเจออายุประมาณเท่าไหร่ตอนนี้อายุเท่าไหร่ล่ะขอถามนิดนึง
ตอนนี้ค่ะ
ประมาณ29เจอคู่แท้ระวังนะ2คนที่เข้ามาก่อนคู่แท้ที่เป็น soulmate จะเจอปีละคนเลยอ่ะ26ตอนนี้26 26 27 27 28ระวังนะที่เป็น karmic ค่ะที่เป็น soulmate จริงๆที่เป็นคู่เราเลยนะที่จะเข้ามาค่ะจะ29เป็นคนมีคู่นะระวังไว้ก่อน2คน
แต่ว่าที่อาจารย์เคยบอกหนูว่า จะเจอคู่แท้ตอน27ก็คือหลังจากวันเกิดเดือนเมษายนนี้นี่สรุปว่า29หรือ27นะคะ
จริงๆอ่ะมันจะเจอแบบอาจารย์บอกว่าเจอจริงแต่มันจะแบบมาเจอก่อนแต่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะแต่เตงอาจจะมี3คนเข้ามาเพราะฉะนั้น
คามิกสอง
อันนี้มันมีเขาบอกเพิ่มมาค่ะว่าระวังจะมี karmic 2คนเข้ามาแต่ช่วงอายุที่อยู่กันได้คืออาจารย์บอกหรือยังว่าจะเป็นคู่ที่อยู่ต่างแดนหรือว่าห่างไกลหรืออะไรเงี้ยบอกลักษณะคู่หรือยังเนาะจำไม่ได้
ที่อาจารย์บอกว่าน่าจะเป็นลูกครึ่งหัวทองทองไม่รู้เป็นจีนยอมผมหรือว่าเป็นลูกครึ่งแต่หนูบอกว่าหนูไม่ชอบฝรั่งนะไม่ชอบฝรั่งไม่เอา
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงที่แบบรักระยะไกลอะค่ะแต่จะอยู่ด้วยกันได้ตอนอายุ29แต่สิ่งที่เราเจอคือ27แต่อาจารย์บอกเลยว่าจะมี karmic อีก2คนที่เราต้องเลือกดีๆอะค่ะเพราะฉะนั้น karmic คือคู่กรรมมันจะเป็นลักษณะสเปคเราอะพอเจอแล้วดึงดูดแต่คู่แท้ของเรามันจะไม่ใช่สเปคแต่คนนั้นน่ะดีที่สุดจริงๆหล่อนะคู่เรามันหล่อนะเป็นลูกครึ่งอย่างที่บอกอะค่ะแต่เต็งไม่ชอบสไตล์ลูกครึ่งเนาะเต็งชอบทางเอเชียถูกไหม
ใช่ค่ะชอบหน้าจีนๆแบบ
แต่คู่เราจะไปทางฝรั่งอะหน้าออกลูกครึ่งฝรั่ง
หน้าจีน
หล่อกว่าด้วยแต่เต็งจะไปหลงคนที่เป็นสเปคไงเพราะฉะนั้นระวังค่ะก็จำที่อาจารย์บอกสเปคไว้แต่บอกเลยนะช่วง27 28 29สำคัญนะคะเวลาช่วงเวลาที่เราต้องเลือกจะเข้ามา3คนแต่จะมีคู่แท้ที่เป็นคู่ระยะไกลก่อนแต่จะมาอยู่ด้วยกันเต็งอาจจะต้องย้ายไปอยู่กับเขาอ่ะประมาณที่อยู่ด้วยกันเลยนะ29เนี่ยแหละที่จะสิ้นสุดการพรากจากหรืออะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักอะค่ะนั่นแหละ
อ๋อแล้ว คามีอีกสองคนเขาเข้ามา พร้อมกันไหมคะหรือว่าเขาเข้ามาทีละคน
พร้อมกันค่ะช่วงระยะเวลา27 28 29เนี่ยสำคัญเลือกดีๆนะมันจะเข้ามาทำให้เราปั่นป่วนเรื่องความรักเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆแต่คู่ที่อาจารย์บอกแล้วคู่แท้เราเป็นยังไงดูก่อนดูดีๆเพราะจะเข้ามาพร้อมกันเลย3คนเนี่ย
อ๋อ แล้วสมมตินะคะอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราเลือกแต่งกับ
3 คน
karmic ไปแล้วแล้วหนูไม่รู้ว่าเป็น karmic อะไรเงี้ยแล้วตอนหลังแท้เข้ามามันไม่ยุ่งเหรอคะอาจารย์
ยังไงตัวเอง karmic ก็คือ karmic อะค่ะผลสุดท้ายเขาจักรวาลจะให้ดีดออกจากกันอยู่แล้วแต่ต้องเจอคู่แท้ค่ะคู่แท้คู่กันแล้วไม่แคล้วกันเคยได้ยินคำนี้ไหมต่อให้เราพลาดในการไปเลือกคนอื่นแต่ผลสุดท้ายมันจะวนเวียนกลับมาเจอกันอยู่ดีค่ะไม่ว่าจะอยู่ช่วงเวลาเท่าไหร่คนที่มีหลายๆคู่หรือเคยไปทำกรรมไว้ด้วยกันร่วมกันนะคะผลสุดท้ายการกลับชาติมาเกิดเนี่ยถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ด้วยกันผลสุดท้ายเขาจะเหวี่ยงจักรวาลจะเหวี่ยงให้เรามาเจอกันในการแก้ไขกันนะคะเพราะฉะนั้นมันยังไงมันก็ต้องเจอแต่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใครนี่แหละถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะมันจะทุกข์มันจะระทมแต่ถ้าเลือกคนถูกชีวิตเราจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แล้วก็มีแต่ความสุขอะค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เลือกคนที่อาจารย์บอกที่ guideline ไปแล้วว่าเป็นคนลักษณะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยจำไว้นะเพราะอาจารย์น่ะสารตอนนั้นที่พูดมาเนี่ยเขาคนข้างในเราเนี่ยบอกอาจารย์แต่อาจารย์จะไม่จำเคสหรอกค่ะเพราะมันเยอะ <laughs> เยอะไปเพราะฉะนั้นเต็งต้องจำเนาะ
ค่ะ อาจารย์คะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะที่ช่วยหนูนะขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ